สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปจบสุดท้ายของ episode ของ3คลิปหรือ4คลิปเมื่อกี้ที่เกียนทำก็ไม่รู้เปล่าอ่านว่าณปัจจุบันเนี่ยครับความเป็นท่านกลางเนี่ยครับโดยรูปแบบนะครับอันนี้เจียนจะลบกระดานนิดนึงแต่ว่าไม่น่าจะมีแปลงลบกระดานให้เข้าใจซะนะครับว่าให้เข้าใจซะนะครับว่า อะไรครับ ให้เข้าใจซะนะครับว่ามันเป็นผืนผ้า ที่ เป็นผืนผ้านะครับเป็นผืนแผ่นนะครับอีตัว base on นะฮะเหมือนแพลตฟอร์มอ่ะ อีความว่างเนี่ยครับหรือสัจธรรมหรือปรมัตถธรรมหรืออะไรก็ตามทีที่เขาว่ากันนะครับอันที่สุดสูงสุดอัน enlightenment หรืออันที่สุดคือมันเป็นแผ่น ผืนมันเป็นแพลตฟอร์มครับ อีตัวแพลตฟอร์มเนี้ย มันแสดงโดยเรา มนุษย์เนี่ยครับสัตว์สิ่งของสรรพสิ่งก็ได้ แต่โดยได้รับแบบด้วยความเป็นอุดมสมบูรณ์มั่ง ชัดเจนที่สุด คือมนุษย์ครับหรือนุษย์เนี่ยฮะ นุษย์นี่แหละคือสิ่งแทนค่าแพลตฟอร์มที่เรา ที่มนุษย์ 98% ค้นหาอีก 2% ไม่ได้ค้น โอเคไหมครับโอเคนะ ทีนี้ อีตัวเนี้ยฮะ เดิมวิวัฒนาการของมันน่ะถ้าเราถอยหลังไปได้ก็คือแค่อียิปต์ สุสานจีนโบราณ เผ่าอะไรบางเผ่าที่เขาสร้าง สิ่งก่อสร้างไว้ยังมากที่ชัดที่สุดก็ฝั่งของ จีนกี่พันปีฝั่งของอียิปต์กี่พันปีเนี่ยครับถอยหลังไปหน้านั้นก็ต้องไปถามหาเองแต่ว่าเริ่มต้นที่มันเด่นมันโดดก็คือถ้าเป็นแม่น้ำก็ไทกริส ยูเฟรติส ใช่ไหมครับแล้วก็ เส้นทางสายไหมเนี่ยครับที่ถอยหลังกันไปได้ที่แบบจับต้องได้แบบอธิบายได้เห็นได้แล้วก็ เอามาเป็นเรื่องเป็นราวสร้างเป็นหนังเป็นละครได้ทั้งหมดเนี้ยครับ ก็ ถ้าพูดถึงอ่ะไม่อยากใช้คำนี้คืออย่าเพิ่งเชื่อ มากดีกว่าไม่ใช่เชื่ออย่าเพิ่งจบความเป็นที่สุดคือมันมีก่อนหน้าอียิปต์ มันมีก่อนหน้าแยงซีเกียงปิงวังยมน่านมันมีก่อนหน้าเส้นทางสายไหมโอเคไหมครับสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะไม่จบเดี๋ยวไปคลิปถัดไปฝากให้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้ให้เราไม่ต้องไปดิดพระทางตรงในทางอ้อมโลกใบนี้จะได้ในช่วยมาดิเคส ธรรมชาติของคุณจะรุนลาตัวคุณเองเจียนพูดอยู่ภายใต้เงื่อนไขนิทานธรรมชาติแนวเลขจะกินต่อและขายฟรี